เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พร วันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเค โอเค จะได้ได้ ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พร หนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฮึฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าว พี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตายแล้ว แล้วพี่เอาไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเอาเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆเฮ้ย
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พร หนูลางานครึ่งวันนะ จะพาลูกไปหาหมอไปลูกไปไป
โอ๊ยแม่หนูปวด
ไปไป
ไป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 
ท้อง
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พร วันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
เฮ้ยตั้งแต่เธอแต่งงานเราก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พร พี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้าง โห ตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาหรือยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง หืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยคุณป้าคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก Attack Easy Happy Sweet
ไปรถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันปะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่าการมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนิวบอกแล้วแค่นี้ก็ยังมาสายไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิฉันรอนานละอ่ะถือ ปะไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ย ผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้องกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนูกลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้ พี่มิทีนน่ะ เดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
นิว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋า เมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
นิวเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถเพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะ ก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ยังไงก็รักกันไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่ นิวจะรอเต๋า ยังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลยไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอ แต่ ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนูรอผมอีกสองปีนะครับผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า
สวัสดีครับท่านประธานผมชื่อเต๋าครับมาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวน่ะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงานผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีนพานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับรับรับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับขอบคุณครับท่านประธาน
หยุดยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิเอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ยหาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับครับท่านประธานสวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉันเธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไงเธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนูผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทินพี่มิทินไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องสันนายเต๋า
กระเป๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทินดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธานผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทินต้องไล่ในเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธานผมจะปรับตัวใหม่ครับผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทิน
เจ๊ครับผมมาสมัครงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับเป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่านะจะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้หรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาเอาเอาลองทำดูให้ทดลองงานสามวันนะถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้าสิบลัง
ครับเจ๊
ครับ
อึ๊บอึ๊บ โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลังกินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
เออผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มิทีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ อยู่ในกระเป๋า
นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ยนี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู อืมอืมกรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพัท
อืมอร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้นหลายเรื่องแล้วนะอย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
พี่คะมีครีมตัวนี้ไหมคะ
ไหนคะ ไม่มีนะคะ
เอ้าไม่มีจริงๆหรอคะ
ไม่มีจริงๆค่ะลองไปดูร้านอื่นนะคะ
เอ้าไหนเพื่อนบอกว่ามาซื้อร้านนี้ไง เอ้า นี่ไงไหนบอกว่าไม่มี พี่คะนี่ไงครีมที่หนูถามไหนบอกว่าไม่มี
เอ้ามีด้วยเหรอสงสัยจะลืมค่ะของมันเยอะ
เป็นพนักงานยังไงหัดศึกษาสินค้าในร้านดูดีๆหน่อย
โอ้ยของในร้านมีเป็นพันตัวใครจะไปจำได้หมด
งั้นเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ถ้ามาคราวหน้าก็ถือซองเดิมมาด้วยนะคะจะได้หยิบให้ถูก
พี่คะมีครีมตัวนี้ไหมคะ
ไหนคะ ไม่มีนะคะ
เอ้าไม่มีจริงๆหรอคะ
ไม่มีจริงๆค่ะลองไปดูร้านอื่นนะคะ
เอ้าไหนเพื่อนบอกว่ามาซื้อร้านนี้ไง เอ้า นี่ไงไหนบอกว่าไม่มี พี่คะนี่ไงครีมที่หนูถามไหนบอกว่าไม่มี
เอ้ามีด้วยเหรอสงสัยจะลืมค่ะของมันเยอะ
เป็นพนักงานยังไงหัดศึกษาสินค้าในร้านดูดีๆหน่อย
โอ้ยของในร้านมีเป็นพันตัวใครจะไปจำได้หมด
งั้นเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ถ้ามาคราวหน้าก็ถือซองเดิมมาด้วยนะคะจะได้หยิบให้ถูก
พี่คะน้ำหอมตัวนี้มีตัวทดลองไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีทดลองค่ะ
ถ้าไม่มีตัวทดลองจะรู้เหรอคะว่ามันเป็นกลิ่นยังไง
เออก็
ลองแกะฉีดดูได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ๊ยงั้นก็ไม่เอาแล้วอุตส่าห์ว่าจะมาซื้อไม่มีตัวทดลองให้ลองเลย
เออลูกค้าคะ
อะไรคะ
เดี๋ยวแกะตัวทดลองให้ก็ได้ค่ะ
คิวอ่ะไม่เห็นจะหอมเลย
ไม่ชอบเหรอคะลูกค้า
ไม่ชอบกลิ่นนี้อ่ะมันขิวไม่เอาหรอกค่ะ พี่คะแป้งตัวนี้มีทดลองไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะพอดีราคาแป้งมันสูงทางร้านก็เลยไม่ได้แกะทดลองนะคะ
ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงคะว่าแป้งมันเป็นยังไง
เออแป้งมันราคาแพงอะค่ะถ้าแกะทดลองทางร้านก็ไม่เหลือกำไรเลยนะคะ
ขายของไม่มีตัวทดลองไม่เห็นใจลูกค้าเลยนะคะ
เออลูกค้าคะเดี๋ยวแกะทดลองให้ก็ได้ค่ะ
เนื้อมันหนาไปอะค่ะไม่เอาดีกว่า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พีคไปซื้อกาแฟให้เจ๊หน่อย
ค่ะเจ๊ นี่ค่ะเจ๊หนูใส่แก้วมาให้แล้วค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ พีค ไปซื้อกล้วยปิ้งให้เจ๊หน่อยเอาหน้าไปรษณีย์นะอร่อยเจ้านั้นน่ะ
ค่ะเจ๊ แดดร้อนก็ร้อนแทนที่จะให้ไปครั้งเดียวนี่ค่ะเจ๊
อืมขอบใจจ้า
อ้าวพี่พีคไปไหนมาทำไมหัวฟูอย่างนั้นล่ะ
ไปซื้อกล้วยทอดให้เจ๊
พีคไปเอาข้าวให้เจ๊หน่อยเจ๊สั่งไว้แล้วร้านเดิม
ทำไมเจ๊ไม่เห็นใช้เธอบ้าง แดดร้อนก็ร้อนนี่ค่ะเจ๊
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็แดดมันร้อนค่ะเจ๊ใช้หนูนี่กี่รอบแล้วคะ
เอาแล้วไม่ได้ใช้กันแดดไดฟูกุเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้ยเอานี่เอาเอาไปใช้ เจ๊ก็นึกว่าใช้ตัวนี้อยู่รู้ไหมกันแดดตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่หยือ
กันแดดได้ดีจริงเหรอคะ
เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกกันแดดได้ทั้งวันแถมยังซึมไวไม่มันพริกเป็นคนหน้ามันเนี่ยเอาไปใช้เลย
อันนี้เจ๊ให้เหรอคะ
จะบ้าเหรอซื้อสิ
โอ้ยงั้นเอาหมดนี่เลยค่ะวันหนึ่งเจ๊ใช้หนูตั้งกี่รอบ
จ้า